สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Bleach Brave Souls วันนี้เราจะมาสรุปตู้กลางเดือน ก็ในตู้กลางเดือนเนาะก็จะเป็น 3 ตัวละครใหม่นะก็คือคิระอิซุรุฮิซากิชูเฮแล้วก็ฮินาโมริโมโมะเนาะโดยก็จะเป็นร่างโรงเรียนยมทูตเนาะก็คิระเนี่ยเขาเคยมีมาก่อนแล้วเนาะแล้วก็ฮินาโมริก็รู้สึกจะมีร่างที่เป็น 5 ดาวมาก่อนแล้วฮิซากิเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เขาเอาร่างที่เป็นตอนโรงเรียนมาออกเนาะ ก็โดยตู้นี้เนี่ยเป็นตู้ธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละไม่ใช่ตู้ limited เนาะถึงภาพมันอาจจะดูมีเหมือนความ limited นิดๆแต่ไม่ใช่เนาะ โดยตู้เขาเนี่ยก็จะมาในวันที่ 16 เมษายนเวลาบ่าย 2เนาะแล้วก็จะหมดในวันที่ 27 เมษายนเวลาบ่ายโมง59โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลตู้กันเลย เริ่มจากเนาะฮิซากิชูเฮเนาะโดยฮิซากิชูเฮเนี่ยก็ เขาจะเป็นการโจมตีสีแดงแล้วก็เป็นสาย skill การโจมตีของเขาเนี่ย skill ทั้ง 3 แล้วก็การโจมตีปกติเนี่ยมีโอกาสทำให้ติดลูกกินเนาะแล้วก็ทำให้ตายเนี่ยติดได้เลย 100% แล้วก็ตัวเขาเนี่ยเป็นสังกัดยมทูตเนาะจะเป็นสังหารสตาร์ลิเตอร์เนาะแล้วก็ ลิงก์ของเขาเนี่ยเป็นลิงก์แบบใหม่เนาะเพิ่งเคยมีครั้งแรกเลยก็คือเป็นลิงก์ในเรื่องของเมื่อทำให้มอนเนี่ยติด ลุกกินได้เนาะเขาจะเพิ่ม damage ทั้งหมดเลย 35% ก็เป็นลิงก์ใหม่เนาะที่เขาเพิ่งเพิ่มมาครั้งแรกไม่รู้มันจะดีหรือเปล่าเนาะสำหรับลิงก์นี้ ในเรื่องของ passive เนาะก็จะเป็นไม่ติดอ่อนแรงเลย 100% ตีทะลุกาดได้เพิ่มจำนวนบทฉุกเฉิน1ครั้ง Ability ก็จะเป็นเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 20% เพิ่มขอบเขต skill 20% เพิ่ม damage skill 40% เพิ่ม hit skill 1 hit เพิ่ม damage ท่าไม้ตาย 40% เพิ่มระยะเวลาติดสถานะผิดปกติ 2 วิ ทีมปาร์ตี้ที่เป็นยมทูตสีส้ม เมื่อมอนติด สถานะผิดปกติ เขาจะเพิ่ม damage ทั้งหมดเลย 40% แล้วก็มีลด cooldown 12% เนาะ ทีมแล้วก็ปาร์ตี้นะที่เป็นยมทูตสีส้มเหมือนกัน เพิ่ม damage skill อีก 20% ดูจาก ability ก็ค่อนข้างแรงอยู่เนาะสำหรับฮิซากิ ในเรื่องของ arena เนาะก็ทั่วๆไปตัวเขาเนี่ยก็ลงได้ธรรมดา ก็จะมีเพิ่มเลเวล5เนาะก็เป็นเพิ่ม damage skill 10% เลเวล10 เพิ่ม damage 20% เนาะ skill โอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay ของฮิซากิกัน โอเคเรามาดู gameplay ของฮิซากิเนาะ ก็ฟันธรรมดาเหมือนคิระเลยก็ไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่ ทั่วไป
続いては強攻機です。
skill 1 skill 1เนี่ยจะเป็นรวบแล้วก็ทำ damage เนาะ
強攻機1 は目の前の敵を圧力で追いつきます。
ก็ค่อนข้างกว้างเนาะสำหรับ skill 1ถือว่ากว้างมากเหมือนกัน
次に強攻機2です。
skill 2 skill 2 เนี่ยจะเป็นเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเนาะแล้วก็ทำ
強攻機2は変身しなくても攻撃です。
damage ไปด้วย ก็ค่อนข้างกว้างแล้วก็
そして強攻機。
มีความไกลอยู่ประมาณนึง
強攻撃3は全ダメージ攻撃、
skill 3 ไปทั้งจอเนาะเนี่ยทั้งจอเลย
そして強攻撃3です。
ถือว่า skill 3ดูโอเคเนาะไม่ได้แย่เลย
強攻撃3は全ダメージ攻撃。
ทั้ง3 skill ของฮิซากิเนี่ยค่อนข้างดีเลย
最後に必殺技、決死の猛撃です。
เรามองว่ามันโอเคมาก ตัวละครถัดมาเนาะฮินาโมริโมโมะ ก็ร่างนี้เขาจะเป็นโจมตีสีฟ้าเนาะหรือโจมตีระยะไกลเป็นสาย skill แล้วก็ ใน skill 2เนี่ยจะมีโอกาสให้ติดไฟเนาะแล้วก็ skill 3ก็จะมีโอกาสติดไฟเหมือนกัน แล้วก็ท่าไม้ตายมีโอกาสติดไฟ ถ้าเขาเขียนมาอย่างนี้แสดงว่าการโจมตีปกติแล้วก็ skill 1น่าจะไม่มีสถานะผิดปกติ อันนี้เดี๋ยวไปดูใน gameplay แล้วกันเนาะว่ามีหรือเปล่า โอเค แล้วก็เขาก็จะเป็นสังกัดยมทูตเนาะ โดยเป็นสังหารหน่วยศูนย์ ในเรื่องของลิงก์เนี่ยเขาก็จะเป็นลิงก์เพิ่ม drop น้ำหอม สีฟ้า ขวดเล็ก 5 ขวดเนาะ ก็เอามาเป็นลิงก์เลยแหละ ในเรื่องของ passive เนี่ยก็จะเป็นไม่ติดอ่อนแรงเลย 100%แล้วก็เพิ่มจำนวนลมฉุกเฉิน1ครั้งตีทะลุการ์ดตีทะลุการ์ดเนาะ แล้วก็ ability ก็จะเป็นเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 20%เพิ่ม damage skill 40%เพิ่ม hit skill 1 hit เพิ่ม damage ท่าไม้ตาย 40%เพิ่มระยะเวลาติดสถานะผิดปกติ 2 วิลด cooldown 12%ทีมปาร์ตี้ที่เป็นยมทูตสีเขียว ก็จะเพิ่ม damage skill อีก 20%แล้วก็เพิ่ม drop หยาดน้ำสีฟ้าเนาะ 30%ด้วย ก็เอาไว้ลง raid boss ได้ดีอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับฮินาโมริ ส่วน arena เนี่ยก็ทั่วไปเลย มันไม่ได้มีอะไรพิเศษเนาะ ก็เป็นเลเวล 5 เพิ่ม damage skill 10%เลเวล 10 เพิ่ม damage skill อีก 20%แค่นั้นเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กัน
参りましょう。
เรามาดู gameplay ของฮินาโมริเนาะ
まずは通常攻撃です。
ฮินาโมริเนี่ย การโจมตีปกติเขาดูแคบมากเนาะไม่รู้มันจะแคบขนาดนั้นหรือ
通常攻撃は全ダメージ攻撃、青攻撃となっております。
แบบ ตัวแอนิเมชันมันแคบมากเลย
続いては強攻撃です。
skill 1
強攻撃1 は自身の能力を持つ前方攻撃です。
skill 1เนี่ยค่อนข้างเป็นเน้นด้านหน้าเนาะ ไม่ได้ไกล เน้นแบบกว้างมากกว่า
次に強攻撃2 です。
ส่วน skill 2 เนี่ย
強攻撃2は屋上による前方攻撃です。
จะเป็นแบบ ไกลเนาะ กว้างหน่อยแล้วก็ไกล
そして強攻撃3 です。
ส่วนท่า 3ก็ทั้งจอ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อย
強攻撃3 は全ダメージ攻撃となっております。
จังหวะมันน่าจะมี2จังหวะ มันเหมือนเป็นถมแดงหนึ่งแล้วก็มีมันไหลผ่านนะ
最後に必殺技、錯覚です。
เขาใช้วิธีมานั่นแหละ แต่ก็ gameplay ไม่ได้เฉยๆไปหน่อยนะสำหรับฮินาโมริตัวละครสุดท้ายเนาะคิระอิซุรุเนาะก็เขาจะเป็นการโจมตีสีแดงสาย skill ทั้ง3ตัวละครเป็นสาย skill หมดเลยเนาะ แล้วก็ skill 1จะมีโอกาสทำให้ติดไฟแล้วก็ทำให้ตาย จะทำให้ติดไฟได้เลย 100% เนาะ แสดงว่า skill อื่นๆ หรือ การโจมตีปกติเนี่ยไม่ได้มี การติดไฟหรือติดสถานะอะไรทั้งนั้นเนาะ โดยร่างนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นสังกัดยมทูตเนาะ แล้วก็เป็นสังหารเอสปาดา ลิงของเขาเนี่ยเป็นเพิ่ม drop หยดน้ำ สีแดง 30% แล้วก็ passive ก็จะเป็นการอ่อนแรง 100% ทีมแล้วก็ปาร์ตี้เนาะ เมื่อผ่านฉากก็จะฮิวเลือดให้ 20% แล้วก็สามารถบอกการหลบหลีกของทุกสังกัดได้เนาะ ก็เอาไว้ลงดันพวกคัมภีร์รายสัปดาห์ก็ได้ หรือลงหอคอยในบางชั้นเนาะ แล้วก็ในเรื่องของ ability ก็เป็นเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 20%เพิ่ม damage skill 40%เพิ่ม hit skill 1 hit เพิ่ม damage ท่าไม้ตาย 40%เพิ่มระยะเวลาติดสถานะผิดปกติ 2 วิ เพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉิน1ครั้ง ตีทะลุการ์ดได้ แล้วก็ลด cooldown 12%เนาะ ตัวเขาก็ค่อนข้าง ability กลางๆเนาะ ไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่ ในเรื่องของ arena ก็เหมือนกันเนาะ ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรจาก 2 ตัวบนเลย ก็เลเวล 5 เป็นเพิ่ม damage skill 10% เลเวล 10 เพิ่ม damage skill 20%เหมือนกันเดะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู gameplay กัน เราจะมาดู gameplay ของคิระกัน
それでは通常攻撃です。
การโจมตีปกติของเขาก็ธรรมดาเนาะเพราะว่าเขายังเป็นนักเรียนยมทูตอยู่เลย
通常攻撃は2 攻撃となっております。
ความกว้างก็ไม่ได้กว้างมากเนาะ ดูแคบด้วยซ้ำ
続いては強攻撃です。
skill 1 skill 1เนี่ยเป็นด้านหน้าเนาะเขาก็บอกว่ามันเป็นการโจมตีที่ค่อนข้างไกลเหมือนกันเนาะ
強攻撃は攻撃は前方攻撃です。
แต่ว่าเราอาจจะยังมองไม่เห็นขนาดว่ามันไกลหรือเปล่า
次に強攻撃2 です。
ส่วนท่า 2เนี่ยเขาบอกก็เป็น
強攻撃には1 の丸を含めて前方攻撃です。
ด้านหน้า แล้วก็มีรอบตัวนิดหน่อยเนาะ
そして強攻撃の丸を含めて前方攻撃です。
ไม่ได้ก็ดูกว้างอยู่เหมือนกัน สำหรับท่า2ก็ดูกว้างอยู่ แต่เป็น 2จังหวะเนาะเหมือน 2 ฉับ
そして強攻撃3 です。
แล้วก็ท่า 3 ก็เป็นทางจอเนาะ
強攻撃3 は17 段の攻撃となっております。
แต่ดูจะปล่อยช้าไปสักหน่อยสำหรับ ท่า3เราจะมาดูตัวร่วมตู้กันเนาะ ก็สำหรับตัวร่วมตู้ของเขาเนี่ยก็ แถวล่างเนี่ยจะค่อนข้างเป็นตัวที่เก่าประมาณนึงเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะพูดจากแถวล่างก่อนเนาะ ก็คืออิชิดะ อิชิดะเนี่ยเราเคยรีวิวไว้อยู่เนาะ ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างเล่นง่าย แล้วก็ลิงก์ค่อนข้างดีด้วย ก็เป็นลด cooldown 14% ค่อนข้าง ถือว่ายังเป็นตัวละครที่ยังเอากลับมาใช้ได้อยู่เนาะสำหรับอิชิดะค่อนข้างดี เรนจิเนาะ เรนจิเนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือเขาจะเป็นสังหารเอสปาดา เอาไว้ตีกิวได้ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยมีข้อเสียเลยก็คือเขาไม่มี super armor ซึ่งค่อนข้างไม่ดีเนาะ เพราะว่าเขาเป็นตัวละครสายตีปกติ และเป็นระยะใกล้ด้วย มันไม่มี super armor เนี่ยมันลำบากตัวเขาเองมากๆเลย มันใช้ลง ตีกิวเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยดีขนาดนั้นเนาะสำหรับเรา เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ แต่ก็ลงได้อยู่นะ พอลงได้ ตัวละครถัดมาเนาะ โซเดโนะ ชิรายุกิ โซเดโนะเนี่ยเขาเป็นตัวเพิ่ม drop หยดน้ำสีม่วง แต่เขา drop แค่ 17% เนาะ เพราะฉะนั้น มันไม่ได้เยอะ ตอนนี้เนี่ยมัน drop ถึง 30 แล้วเนาะ มันก็ ถ้ามีตัวอื่นเราก็คงใช้ตัวอื่นมากกว่า โซเดโนะเนี่ยมันได้ใช้ก็หอคอย เป็นหลักเนาะ แล้วก็เขาเนี่ยเป็นสังหารควินซี่ ก็ค่อนข้างยังถือว่ามีน้อยอยู่ ก็ยัง โอเคยังมีประโยชน์ได้ใช้อยู่บ้างนิดหน่อยเนาะ ตัวละครถัดมาก็คือซึกิชิมะเนาะ ซึกิชิมะนี้เนี่ย เป็นซึกิชิมะจากสังเวียน ซึ่งจริงๆการโจมตีของเขาเนี่ยโอเคเนาะ เอามาเล่นPVE อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าหลักๆเขาก็จะเล่นในสังเวียนเนี่ยเล่นค่อนข้างได้แบบสนุกเนาะ เป็นตัวละครที่เล่นแล้วโอเคในสังเวียนมากๆ หลักๆก็สังเวียนเลยสำหรับซึกิชิมะเนาะ ตัวถัดมาคือโอโกะเนาะ โอโกะเนี่ยตอนนี้ PVP ก็ถือว่าโอเคเนาะสำหรับโอโกะ เพราะว่า เขาเองเนี่ยค่อนข้าง PVP เนี่ยถ้าเขาคัมภีร์เยอะหน่อยเนี่ยเขาก็ยืนได้สบายเนาะ เราเองเนี่ยก็ยังใช้เขาเนาะเรามี2/5เนี่ยเราก็ มีเอาเขาไปเล่นใน PVP อยู่เหมือนกันก็ค่อนข้างเป็นตัวละครที่ PVP ได้ดีเนาะเราก็ปั้นดีๆมันก็ลงได้อยู่แค่2 1/5 2/5เนี่ย เอาไปชนกับโคมามุระได้ไม่ยากเนาะละครถัดมาเนาะเคนเซเนี่ยเขาเป็นสังหารหัวหน้าหน่วยแล้วเขาก็เป็นสาย skill เนาะ มันก็อาจจะได้ใช้ในการเอาไปตีกิลอยู่บ้างแต่ว่าหลักๆเขาเนี่ยเขาจะมีเพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็กสีเขียวอยู่เนาะก็อาจจะเอาไว้ใช้ลงดันน้ำหอมได้อยู่ ซึ่งเราไม่มีเขาเนาะเราก็ไม่ค่อยแน่ใจว่า skill เขาเป็นยังไงนะแต่รู้สึกว่าก็ไม่ได้แย่เนาะเพราะว่าตัวเขาเองก็เพิ่งออกมาได้ไม่นานมันค่อนข้างใหม่อยู่ แล้วก็สำหรับ3ตัวหน้าตู้เนี่ยก็ไม่ได้หวือหวามากเนาะหลักๆเนี่ยก็คิระเนี่ยมันก็จะดูธรรมดาสำหรับเรานะเรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรฮินาโมริเนี่ยจะค่อนข้างเป็นสายแบบจริงๆคิระเนี่ยมันรู้สึกว่าลิงก์เขาเป็นเรื่อง drop ใช่ไหม ก็ค่อนข้างดีอยู่เอาไว้เป็นลิงก์ไปเพิ่ม drop ได้อยู่แต่ว่าถ้าถามว่าจะได้ใช้ขนาดไหมก็อาจจะไม่ได้ใช้ตัวเขาขนาดนั้นเนาะอาจจะไปเป็นลิงก์มากกว่า ฮินาโมริก็คล้ายๆกันเนาะก็เน้น ก็เอาไปเล่นได้อยู่ใน raid boss อะไรเงี้ยได้ แต่ว่าหลักๆหลายคนก็คงเอามาใส่เป็นลิงก์มากกว่าเอาตัวเขาไปเล่นเองแหละ แล้วก็ฮิซากิเนี่ยมันไม่ได้มี drop อะไรเลยแต่ว่าตัวเขาค่อนข้างแรงอยู่เนาะถือว่าเก่งอยู่เหมือนกัน โอเคดู rate เนาะก็เป็น rate 6% แล้วก็ใน step ที่50 15 20 25ก็จะมีการันตีเนาะโดยการันตีจากตัวละครด้านบนเนาะสุ่มมา1ตัวจาก9ก็ไปลุ้นเอาเนาะว่าเราจะได้ใคร rate เราก็ไม่พูดเยอะแล้วกันเนาะเพราะมันก็ rate หน้าตาประมาณนี้ตลอดโอเคเดี๋ยวเราไปดูตู้แยกกันเนาะสำหรับตู้แยกตู้แรกเนาะก็คือของคิระจะมาก่อนเนาะก็มาต่อกับตู้หลักเลย โดยตู้ของคิระเนี่ยเรารู้สึกว่า ตัวร่วมตู้เขาเนี่ยที่โอเคหน่อยก็คือโรสเนาะส่วน2ตัวหลังเนี่ย รันงิคุเนี่ยก็ยังโอเคเนาะใช้ได้แต่ว่าเคมปาจิมันเป็นตัวละคร arena ซึ่ง เอาไปเล่น arena จริงๆก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะความรู้สึกเราอะเราไปเล่นเรารู้สึกว่าแบบแปลกๆ แต่รันงิคุเนี่ยก็จะได้ใช้ในหอคอยอยู่เหมือนกัน เคมปาจิมันก็จริงๆมันใช้ในหอคอยได้อยู่ชั้นมันมีอยู่ชั้นอยู่ที่เขาให้ใช้เคมปาจิอยู่เหมือนกันแต่ว่ามีตัวอื่นก็ใช้ตัวอื่นได้เหมือนกันเนาะมันไม่ได้ fix ขนาดนั้น แล้วก็โรสเนี่ยเขาจะเป็นในเรื่องของ สังเวียนเหมือนกันเนาะก็เอาไว้เล่นสังเวียนแล้วก็ลิงก์ของเขาค่อนข้างดีเพราะเป็นเรื่องของเพิ่ม damage การโจมตีปกติถึง 30% ค่อนข้างแรงเลยมาคือของฮินาโมริเนาะตู้ถัดมา โดยเขาก็จะมาต่อจากตู้คิระเลยตู้คิระหมดตู้ฮินาโมริก็ต่อเลยโดยตัวละครร่วมตู้ของเขาเนี่ย ก็ไคเอ็นเนาะ ไคเอ็นเนี่ยค่อนข้างถือว่าโอเคเนาะเป็นตัวละครที่ถึงจะเก่าประมาณนึงแต่ว่าก็ยังเล่นได้ดีอยู่เหมือนกันแต่ว่า skill 2เขาอาจจะใช้ยากไปหน่อยเพราะว่าเขาต้องแบบไปอยู่ใกล้ๆเนาะ ไปอยู่ติดกับมอนมันถึงจะแรงแล้วก็ท่า3ของเขาเป็นท่าชาร์จ สำหรับใครที่ไม่ชอบท่าชาร์จก็อาจจะเฉยๆหน่อยเนาะเพราะว่าขี้เกียจรอ ถัดมาคือแชทเนาะแชทร่างนี้จริงๆเนี่ย ถ้าถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งนะแต่ว่า มันตอนหลังๆเนี่ยตัวละครใหม่ๆมันก็เก่งจนเวอร์ไปมันทำให้บาง ตัวละครที่อาจจะไม่ได้เก่ามากหรือว่าไม่ได้แย่มากเนี่ยมัน drop ไปเยอะเหมือนกัน แต่ก็สามารถใช้ได้เนาะหอคอยอะไรเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ยังเอามาเล่นได้อยู่เพราะว่า skill มันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรสำหรับแชทเนาะ ตัวละครถัดมาโมเอะเนี่ย ก็เป็นตัวละครสังเวียนเอาไว้เล่นในสังเวียนก็ค่อนข้างดีเนาะเพราะว่าเขามีตายเกิดพอมีตายเกิดเนี่ยมันก็ค่อนข้างทำให้ป่วนในสังเวียนพอสมควร ก็ค่อนข้างดีอยู่เนาะ ได้ใช้ในสังเวียนอยู่เหมือนกัน แต่ในตัวร่วมตู้ก็ถือว่าธรรมดาทั่วไปเนาะไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดี ฮิซากิเนาะถัดมาจะเป็นตู้สุดท้ายเนาะของฮิซากิ โดยตู้ฮิซากิเนี่ยตัวร่วมตู้ของเขาก็ถ้าในความรู้สึกเรามองว่าเวียคุยะอายาคาชิเนี่ยถือว่าโอเคเนาะเพราะว่า เวียคุยะอายาคาชิเนี่ย skill เขาค่อนข้างดีใช้ง่ายแล้วก็ถึงจะเก่าไปหน่อยแต่ว่าความแรงความอะไรเรามองว่ามันก็ยังถือว่าโอเคเนาะเอามาเล่นได้อยู่ เอลโดราโดเนี่ยจุดเด่นของเขาเลยก็คือเขาเป็นสังหารมนุษย์ซึ่งมันยังมีน้อยก็ค่อนข้างได้ใช้ตามหอคอยเป็นหลักเนาะ ส่วนอุคิโอล่าสังเวียนเนี่ย เราก็มีรีวิวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าอุคิโอล่าร่างนี้เนี่ยข้อเสียคือท่า3เนาะท่า3เขาเนี่ยมันปล่อยช้าไปหน่อยมันเลยทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยเล่นแล้วมันไม่ค่อย smooth เนาะถ้า อย่างเอาไปเล่นสังเวียนเองก็เล่นแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่เพราะว่าพอเราปล่อยท่า3เราต้องรอนิดนึงเนี่ยแทนที่เราจะได้แบบปล่อยเสร็จปุ๊บเราก็รีบวิ่งไปหาแบบมอนถัดไปอะไรเงี้ยมันก็ช้านิดนึง โดยภาพรวมเรามองว่าตู้แยกเนี่ยไม่เฉยๆเนาะไม่ได้มีตู้ไหนที่รู้สึกว่า แบบตัวร่วมตู้ดูดีเลยสรุปเลยก็คือ ตู้นี้เราไม่กด เพราะว่า มันเป็นตัวละครปกติก็ส่วนหนึ่งเนาะอีกส่วนหนึ่งคือเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีความแบบรู้สึกว่าจะต้องมีหรืออยากมีแบบรีบมีอะไรขนาดนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ใช่ตัวละครอวย ถ้าใครชอบหรืออะไรเงี้ยโอเคกดได้ไม่มีปัญหาหรอก แต่เราเนี่ยเฉยๆทั้ง3ตัวละครเลยเราแบบมองว่าเรารู้สึกว่ามันเฉยๆไปหน่อย ถึงแบบฮินาโมริจะมีในเรื่องของเพิ่ม drop น้ำหอมเพิ่ม drop หยดน้ำด้วยคิระอย่างเงี้ยเป็นลิงก์เป็นอะไรแต่ว่า มันก็ดูเฉยๆเนาะเพราะว่าตัวละครเพิ่ม drop น้ำหอมหรือ drop หยดน้ำเนี่ยมันก็มีค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันมันก็เลย อาจจะแบบไม่ได้รู้สึกว่าต้องรีบใช้หรือต้องอยากแบบมีเดี๋ยวนี้อะไรขนาดนั้นเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าตู้นี้เนี่ยใครข้ามได้ก็ข้ามเนาะเก็บเพชรไว้ก่อนเพราะว่าตู้นี้มันยังเฉยๆไปหน่อย ไม่ได้แนะนำให้กดขนาดนั้นยกเว้นแต่ว่าถ้าใครชื่นชอบ กดได้เนาะตู้ไม่ได้แย่ขนาดนั้นตัวละครเองก็ Gameplay เนี่ย เรามองว่า gameplay ที่โอเคเลยก็คือของฮิซากิเนาะ แต่ว่า ของฮินาโมริกับคิระก็ไม่ได้แย่มากเนาะกลางๆ แต่เรารู้สึกว่าก็ถ้าไม่ได้แบบจำเป็นจริงๆ ก็ไม่ต้องกดก็ได้ โอเค ก็สำหรับตู้นี้มันก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันได้ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย